ชุบนี่ Apple Watch Series 6 อยู่ในมือตี๋โอแล้วนะครับผมจะมีอะไรน่าสนใจยังไงบ้าง รวมไปถึงในกล่องเนี่ยมันมีแถมอะไรแล้วก็ไม่แถมอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ Apple Watch เนี่ยเริ่มถึงมือ หลายๆคนแล้วนะครับผมและตี๋โอก็ถึงมือเหมือนกันนะครับสำหรับ Apple Watch Series 6 ที่ตี๋โอจองมาแล้วนะครับผมแล้วก็เขาโทรมาให้ไปรับเครื่องเนี่ยเพิ่งรับมาหมาดๆนี่ร้อนมากเลยนะครับโอเคตัวที่ตี๋โอได้มานะครับผมคืออลูมิเนียมแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มี Product Red นะครับก็เป็นซื้อมาเป็นสีแดงนะครับผมก่อนที่ไปดูกันอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาดูรีวิวแกะกล่อง Unbox แบบนี้ก่อนใครๆนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมา Unbox กันก่อนเลยดูว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมไป โอเคนะครับผมข้างในกล่องนะครับผมก็สวยงามมากๆเลยนะครับมีเป็นตัวหุ้มของเขานะครับผมจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเป็นผ้าหรือเปล่าเป็นผ้านะครับสีแดงเลยอ่ะตัวหุ้มยังเป็นสีแดงเลยนะครับนี่ยังรอนะครับตัวเครื่องแน่นอนก็ต้องเป็นสีแดงนะเพราะเราสั่งเป็น Product Red นะครับแต่อุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นสีแดงหมดเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นสีแดงนะครับผมตัวคู่มือนะครับก็จะมีคำว่า Product Red มาให้นะครับเป็นโผล่มาเป็นสีแดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับและที่ในกล่องนะครับก็จะมีตัวสายชาร์จมาให้นะครับหัวสำหรับชาร์จของ Apple Watch Series 6 นะครับผมและ 1 อย่างนะครับที่สังเกตดีๆคือเขาไม่แถมหัวชาร์จมาให้แล้วนะครับ Apple น่าจะคิดว่าทุกคนที่ใช้ Apple Watch เนี่ยจะต้องใช้กับ iPhone อยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ต้องแถมหัวชาร์จนะครับผม Apple บอกว่าการที่เขาไม่แถมมาเนี่ยเท่ากับว่าเราประหยัดนะครับผมเขาเรียกว่าไม่ใช่ประหยัดดิลดกระบวนการผลิตคาร์บอนได้เท่ากับรถยนต์ 50,000 คันเลยนะครับการที่ Apple ไม่แถมหัวชาร์จตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วตี๋โอเชื่อว่าเป็นการประหยัดนะฮะ Apple ประหยัดนะครับผมแน่อย่านะครับเรารู้นะฮะก็ คิดว่า iPhone น่าจะตามไปใกล้ๆนี้นะครับดูเรื่องของอันนี้ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันมีสายเขาจะแยกสายให้นะครับผมหัวนี่เราเก็บไปก่อนนะคือกล่องเนี่ยมันจะมีอยู่2กล่องนะครับมันจะมีกล่องของ Apple Watch นะครับผมแล้วกล่องของสายแยกมานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนง่ายดีนะครับอันนี้สายเขาก็ขายแยกอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เอาแค่มาใส่ประกบในกล่องนี้เฉยๆเนาะในกล่องนี้ก็เป็นสีแดงนะครับผมนี่แล้วก็ตัวโลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับก็สวยดีเหมือนกันนะครับตัวข้างในนะครับ Apple Watch ก็มีสายแยกเป็นกล่องมาให้นะครับผมและเอามาประกบกับตัว Apple Watch ตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็น กล่องมันจะแยกกันเป็น2กล่องนะครับซึ่งแพ็คมาอยู่ในห่อเดียวกันนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตัว product กันเลยดีกว่าครับว่ามันมีสเปคอะไรยังไงบ้างนะครับผมไป โอเค นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัว product ด้านในกันเลยดีกว่านะครับนี่อ่ะโอเคนะครับตัววัสดุนะครับผมถ้าเห็นนะครับก็ดูดีๆนะครับจะเป็นอลูมิเนียมซึ่งเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับแปลกตาดีนะครับผมในรอบนี้เนี่ยเป็นสีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็น Product Red ครั้งแรกของ Apple Watch และอีกหนึ่งสีนะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผมแต่ว่าตี๋โอเลือกสีแดงเพราะว่านะครับถ้าเอาไปใส่กับชุดต่างๆเนี่ยสีแดงเนี่ย feeling มันยังพอเข้ากับตัวชุดอื่นๆได้อยู่ในฝั่งของสีน้ำเงินดูมันใส่ยากมันจะต้องเป็นแบบ formal นะครับผมหรือถ้าเอาไปวิ่งเนี่ยใส่วิ่งแล้วมันน่าจะเข้ากว่านะครับก็เลยเลือกเป็นสีนี้แทนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับที่ด้านข้างของตัวเครื่องก็จะมี digital crown นะครับเขาเรียกเม็ดมะยมนะครับผมตรงนี้จะเป็นเม็ดมะยมแบบดิจิตอลนะเวลาเนี่ยเราหมุนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นสั่นนะครับมันจะมีสั่นแก๊ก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 ในบางช่วงนะครับตรงนี้เขาเรียกว่ามีระบบ haptic touch เนาะด้านตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเหมือนเป็นปุ่ม home นะครับผมสำหรับ Apple Watch นะครับตัวที่ด้านหลังนะครับผมเนี่ยด้านหลังเขาจะเป็นเซรามิกนะครับเซรามิกเนี่ยก็จะค่อนข้างทนทานนะครับผมเนี่ยจะเห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นเซรามิกข้างหลังนี่เป็นเซรามิกหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวสแกนนะครับผมเป็นตัวส่องแสงแล้วก็อ่านค่าในหัวใจนะครับอัตราการเต้นของหัวใจเรากลับมาตรงนี้ได้นะครับผมที่เม็ดมะยมตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะเม็ดมะยมมันก็จะเอาไว้วัดนะครับเขาเรียกว่า ECG นะครับผมคลื่นไฟฟ้าหัวใจแต่ว่าประเทศไทยยังไม่เปิดให้วัดได้นะครับผมก็ต้องรอทางประเทศไทยอนุมัติก่อนเนาะลำโพงนะครับเขาย้ายมาอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับผมย้ายมาตั้งแต่รุ่นของ Apple Watch Series 4 แล้วนะครับโดยที่หน้าปัดตัวนี้นะที่ตี๋โอเลือกมานะครับก็จะเป็น 44 มิลลิเมตรนะครับผมเป็นหน้าปัดแบบไซส์ใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองใส่กับสายกันบ้างนะครับว่าใส่กับสายแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม แตงนี่ ใส่กับสายออกมานะครับแดงมันจะแดงไปด้วยกันทั้งหมดเลยอ่ะโหย ตี๋ ice สวย อย่างเท่เลยนะครับ นี่ แดงเถือกทั้งหมดเลยนะครับนี่ สวยมากสวยมากนะครับผมเดี๋ยวไปลองแบบสายแบบ sport loop กันบ้างดีกว่านะครับนี่ตี๋โอมีซื้อแบบสาย sport loop มาให้ด้วยนะครับ สาย sport loop สีแดงในรอบนี้มันจะมี2สีในตัวนะครับผม ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยยังไงนะโอเคแบบนี้ นี่สาย sport loop นะครับสีแดง Product Red นะครับผมจริงๆตี๋โอเป็นคนชอบซื้อ Product Red มาค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าชอบสีแดงนะครับและพอออก Apple Watch มาก็เลยยิ่งสนใจเลยนะครับเนี่ยสาย Sport Loop มันก็จะดูแบบนี้นะครับโอ้ดูเท่ๆนะครับ ดูเท่ๆ cool ๆนะครับโอ้โหเจ๋งมากเลยลืมพูดไปครับวัสดุกระจกที่ด้านหน้านะครับผม Apple ใช้วัสดุที่ชื่อว่า Ion X นะครับซึ่งเป็นกระจกที่ Apple คิดค้นขึ้นมานะครับผมคือ feeling เนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆกับตัวกระจกหน้าจอของ iPhone รุ่นต่างๆนะครับผมถามว่าแข็งแรงไหมนะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงแต่ถ้าถามว่าทนรอยขีดข่วนหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ทนรอยขีดข่วนอะไรมากนะครับผมมีแบบคัตเตอร์ไปกรีดหรือว่าโดนเศษเหรียญอะไรอย่างเงี้ยขูดขีดอย่างเงี้ยมันเหมือนหน้าจอของ iPhone เลยนะครับสามารถเป็นรอยได้ถ้าไม่อยากให้มันเป็นรอยนะครับก็อาจจะต้องซื้อฟิล์มนะครับผมมาติดนะครับซึ่งจริงๆโฟกัสก็มีแล้วนะครับมีฟิล์มของ Apple Watch แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวตี๋โอมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าจะติดฟิล์มอะไรยังไงแล้วติดฟิล์มกระจกเนี่ยเอาไปว่ายน้ำหรือว่าเอาไปผ่านน้ำน้ำมันเข้าหรือเปล่าในกระจกเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เดี๋ยว preview คร่าวๆก่อนนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของเรื่องชิป CPU ของตัว Apple Watch ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นชิป S6 นะครับผมมันเร็วกว่า Apple Watch Series 5 นะครับ Apple Watch Series 5 เนี่ยใช้เป็นชิป S5 นะครับ S5 จะแรงเร็วสู้ S6 ไม่ได้เพราะว่า S6 เนี่ยเร็วกว่าประมาณ 20% นะครับผมก็ใครที่ชอบแรงๆเร็วๆนะครับเข้าแอปอะไรต่างๆเนี่ยชอบเร็วๆก็อาจจะต้องเลือกเป็นรุ่นนี้เอานะครับผมซึ่งเราเปิด Apple Watch มานะครับ Apple Watch ก็อยากให้เราจับคู่กับ iPhone เนาะเดี๋ยวตี๋โอก็ขออนุญาตทำการ pairing กับ Apple Watch ก่อนนะครับว่ามันจะได้รู้จักกันนะครับก็จะเขียนว่าตั้งค่า Apple Watch ถ้าคุณมี Apple Watch คุณสามารถตั้งค่าได้ที่นี่นะครับตั้งค่าสำหรับตัวเองโอเคเราตั้งไปสำหรับตัวเองแล้วก็เอากล้องส่องแบบนี้ครับวืด ติ๊งๆแค่ส่องแค่นี้นะครับมันก็จะเจอกันแล้วก็ทำความรู้จักกันแล้วนะครับผมอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่มาใหม่สดๆเลยนะครับสำหรับ Apple Watch Series 6 ก็คือการวัดค่าออกซิเจนในเส้นเลือดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยตี๋โอเคยพูดไปแล้วนะครับว่าการวัดค่าออกซิเจนในเส้นเลือดเนี่ยมันบ่งบอกถึงบางทีที่เราเพลียๆร่างกายเราอาจจะมึนๆบ้างดูงงๆบ้างเพราะสาเหตุนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีค่าออกซิเจนในเส้นเลือดต่ำนะครับผมตัว Apple Watch ตัวนี้เนี่ยสามารถวัดค่าออกซิเจนในเส้นเลือดได้แล้วนะครับก็ตรงนี้เป็นครั้งแรกของ Apple Watch เลยนะฮะซึ่งจะแตกต่างกับ Apple Watch SE นะครับซึ่ง Apple Watch SE เนี่ยไม่สามารถวัดได้นะครับใน Apple Watch Series 6 นะครับผมจะมีหน้าปัดแบบใหม่ครับหน้าปัดสำหรับพิเศษเฉพาะกับตัวของ Apple Watch Series 6 และก็ SE นะครับในรุ่นก่อนๆเนี่ยจะไม่สามารถอัปเดตหน้าปัดแบบใหม่ได้อย่างเช่นหน้าปัดแบบมีโมจินะครับผมหรือหน้าปัดแบบเวลาแบบใหม่นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นใหม่ๆกันละกันนะครับในส่วนของเรื่องอื่นเนี่ยก็มาตรฐานนะครับ Apple Watch Series 6 เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นวัดค่า ECG หรือว่าวัดค่าอัตราการเต้นของหัวใจนะฮะตรงนี้ก็สามารถวัดได้เหมือนเดิมนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือการวัดค่าความสูงนะครับผมวัดแบบเรียลไทม์เลยในซีรีส์ 5 มีนะครับสามารถวัดค่าความสูงเวลาเราไปปีนเขาเนี่ยเราอยู่ ต่างจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยซีรีส์5จะต้องกดวัด แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์6เนี่ยมันวัดให้อัตโนมัติเลยทำงานแบบเบื้องหลังเลยนะครับ วัดไปตลอดเวลาเลยนะครับ แค่หงายนาฬิกาขึ้นมาดูนะครับก็สามารถดูได้ หน้าปัดก็เป็นหน้าปัดแบบ always on display นะครับผมเหมือนกับซีรีส์5เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราหงายหน้าขึ้นมานะครับ หน้าปัดก็จะมีไฟแบบเต็มจอแสดงแบบข้อมูลแบบเต็มๆนะครับ แต่ถ้าปัดหน้าปัดลงเนี่ยมันจะแสดงเป็นตัวหน้าปัดอยู่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยอาจจะหน้าปัดดับไปเลย หน้าจอหายไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีฟีเจอร์ Always on Display เนี่ยซึ่งมีมาในซีรีส์5 กับซีรีส์6เนี่ยหน้าจอก็จะติดตลอดเวลา แต่ว่ามันอาจจะหรี่ลงนิดนึงนะครับผมสีสันอะไรอาจจะหายไปให้มันเป็นสีแบบโทนๆเทานิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายๆคนสนใจนะครับผมใครที่ใช้รุ่นซีรีส์3มาก่อนเนี่ยตี๋โอว่าก็น่าจะถึงเวลาอัปเกรดได้แล้วนะครับ เพราะว่าหน้าปัดแบบใหม่มันจะให้ข้อมูลแบบเต็มๆนะครับผมราคาของ Apple Watch Series 6 ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ราคา 13,900 บาทนะครับสำหรับอลูมิเนียมแบบหน้าปัด 40มิลลิเมตรนะครับผมแต่ถ้าหน้าปัดแบบ 44มิลลิเมตรนะก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นอีก 1,000 บาทนะครับจะอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอมา preview คร่าวๆให้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างและแตกต่างจากเดิมยังไง เดี๋ยวรอบหน้านะครับตี๋โอจะมาใส่นะครับ มาใส่แล้วก็มาวิ่งให้ดูนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ เนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างลองวัดดูแล้วมันน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งวันนี้มาแกะกล่องและพรีวิวให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆที่กำลังรอ Apple Watch อยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ จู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  <laughs> ถ้าจบอะไรเนี่ย